สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะจะมาวิเคราะห์ข่าวปัญหาทรัพยากรถ่านหินค่ะ เรื่องจีนผู้นำก่อมลพิษใช้ถ่านหินมากที่สุดในโลกค่ะ ถ่านหินนะคะเป็นเชื้อเพลิงตามธรรมชาติซึ่งเกิดจากการสะสมตัวของซากพืชในแอ่งตะกอนน้ำตื้นค่ะ ซึ่งถ่านหินเนี่ยสามารถติดไฟได้แล้วก็มีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือสารประกอบคาร์บอนค่ะ ถ่านหินนะคะมี 5 ชนิดก็คือพีท ลิกไนต์ ซับบิทูมินัส บิทูมินัส แล้วก็แอนทราไซต์ค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือพีทค่ะ ซึ่งมีคาร์บอน 60% พีทเนี่ยเป็นถ่านหินขั้นเริ่มต้นของกระบวนการเกิดถ่านหินค่ะ ซากพืชบางส่วนเนี่ยก็เลยยังสลายตัวไม่หมด ซึ่งจะมีลักษณะให้เห็นเป็นลำต้นเป็นกิ่งหรือว่าใบค่ะ พีทมีความชื้นสูง ซึ่งเมื่อนำพีทมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเนี่ยต้องผ่านกระบวนการไล่ความชื้นออกก่อนค่ะ ซึ่งความร้อนที่ได้จากการเผาพีทเนี่ยสูงกว่าที่ได้จากไม้ ซึ่งพีทสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อความร้อนในบ้านหรือว่าผลิตไฟฟ้าได้ค่ะ ข้อดีของพีทเนี่ยก็คือมีร้อยละของกำมะถันต่ำกว่าน้ำมันและถ่านหินอื่นๆค่ะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะพบในที่ราบน้ำท่วมถึงค่ะ พีทที่เป็นชั้นหนาเนี่ยมักพบในป่าพุค่ะ อันดับที่2นะคะก็คือลิกไนท์ค่ะ มีคาร์บอน 55-60% ลิกไนท์เนี่ยเป็นถ่านหินที่ซากพืชสลายตัวหมดแล้วค่ะ จึงไม่เห็นโครงสร้างของพืช มีปริมาณออกซิเจนแล้วก็ความชื้นต่ำค่ะ แล้วก็มีปริมาณคาร์บอนที่สูงกว่าพีท เมื่อติดไฟเนี่ยจะมีควันแล้วก็เถ้าถ่านมาก ลิกไนท์ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับให้ความร้อน ใช้เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วก็ใช้บ่มในใบยาค่ะ แหล่งลิกไนท์ที่สำคัญก็คืออำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ ประเภทที่3นะคะก็คือซับบิทูมินัสค่ะ ซับบิทูมินัสเนี่ยเป็นถ่านหินที่เกิดนานกว่าลิกไนท์ แล้วก็มีลักษณะผิวของมันก็คือจะเป็นผิวด้านแล้วก็มันนะคะ มีเนื้ออ่อนร่วนแล้วก็แข็งค่ะ มีปริมาณออกซิเจนและความชื้นต่ำ แต่ว่ามีปริมาณคาร์บอนสูงกว่าลิกไนท์ ใช้เป็นแหล่งพลังงานสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าและอุตสาหกรรมค่ะ อันดับที่4นะคะ บิทูมินัส บิทูมินัสเนี่ยเป็นถ่านหินที่เกิดนานกว่าซับบิทูมินัสค่ะ แล้วก็มีปริมาณออกซิเจนความชื้นต่ำนะคะ มีปริมาณคาร์บอนสูงกว่าซับบิทูมินัส เมื่อเผาไหม้แล้วเนี่ยจะให้ค่าความร้อนที่สูง ซึ่งใช้เป็นเชื้อเพลิงในการถลุงโลหะค่ะ แล้วก็นำมาเป็นวัตถุดิบ เพื่อเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงเคมีอื่นได้ค่ะ ประเภทสุดท้ายนะคะก็คือแอนทราไซต์ค่ะ แอนทราไซต์เนี่ยเป็นถ่านหินที่มีการแปรสภาพสูงที่สุดค่ะ เนื่องจากมีแรงกดดันและก็ความร้อนจากใต้เปลือกโลก ทำให้น้ำและสารระเหยต่างๆในพืชหมดไปค่ะ เหลือแต่คาร์บอน มีอายุการเกิดนานที่สุดค่ะ มีสีดำ เนื้อเป็นเนื้อแน่นแข็งแล้วก็เป็นมันค่ะ มีปริมาณออกซิเจนแล้วก็ความชื้นต่ำ แต่ว่ามีปริมาณคาร์บอนสูงกว่าถ่านหินชนิดอื่นๆค่ะ ซึ่งจุดไฟติดยาก เมื่อติดไฟก็จะให้เปลวไฟสีน้ำเงินจางๆค่ะ มีควันน้อยให้ความร้อนสูง และไม่มีสารอินทรีย์ระเหยออกมาจากการเผาไหม้ค่ะ
ถ่านหินนะคะถูกนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ภายในครัวเรือน ถ่านหินก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสารพิษปนเปื้อนภายในอากาศ พื้นดิน และแหล่งน้ำค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตและการทำเหมืองแร่ เป็นการทำลายระบบนิเวศ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมและภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ ค่ะ จีนนะคะเป็นประเทศที่ปลดปล่อยคาร์บอน เป็นปริมาณมหาศาลและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าชนชาติใด ผู้เชี่ยวชาญนะคะเห็นตรงกันว่าหากจีนไม่ลดการปล่อยคาร์บอนลง โลกจะไม่สามารถแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะ เคยรับปากว่าภายในปี 2030 จีนจะจำกัดการปล่อยคาร์บอนไม่ให้สูงเกินกว่าสถิติที่เคยเป็นมาค่ะ และจะควบคุมให้ลดลงจนมีปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์ค่ะ แต่ละปีโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินนะคะ จะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า 10 กิโลตัน ประมาณ 1 ใน 5 ของการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของโลกค่ะ จึงเป็นสาเหตุสำคัญนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มากกว่าครึ่งหนึ่งของการผลิตไฟฟ้าพลังงานถ่านหินทั้งหมดในโลกนะคะ ผลิตในประเทศจีนค่ะ
ถ่านหินก็เป็นเชื้อเพลิงที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนสูงมากๆนะครับข้อมูลจาก Global Energy Monitor ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยด้านพลังงานของสหรัฐมีการเปิดเผยข้อมูลรายงานการวิจัยฉบับใหม่เมื่อกันยายนที่ผ่านมาว่าจีนครองสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของเหมืองถ่านหินใหม่ทั่วโลกครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดการปล่อยก๊าซมีเทนเพิ่มขึ้นเยอะมากซึ่งมีเทนก็เป็นก๊าซที่เป็นก๊าซเรือนกระจกอันดับ2รองจากคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยจีนเองเขากำลังพัฒนาเหมืองถ่านหินใหม่หลายโครงการครับมีข้อมูลว่าสามารถที่จะผลิตถ่านหินได้สูงถึง 1,280 ล้านตันต่อปีรายงานนี้ครอบคลุมเฉพาะเหมืองขนาดใหญ่ที่มีความสามารถในการผลิตมากกว่า1ล้านตันต่อปีอันนี้ข้อมูลณเมษาที่ผ่านมานะครับโครงการเหมืองประมาณ35%ของการผลิตนั้นยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ครับหมายความว่าการผลิตจะเพิ่มขึ้นจากนี้อีกมากในช่วงระยะเวลา 3-5 ปีต่อจากนี้ไปและเหมืองถ่านหินของจีนในปัจจุบันนี้มีสัดส่วนในการปล่อยก๊าซมีเทนออกมาสูงถึง70%ถ้าโครงการใหม่ทั้งหมดทำเสร็จหมดแล้วเชื่อว่าสัดส่วนการปล่อยก๊าซมีเทนของจีนจะเพิ่มขึ้นไปถึง75%ครับรอยเตอร์อ้างว่าข้อมูลจากสำนักงานสถิติของจีนบ่งบอกว่าจีนยังเป็นผู้ผลิตและผู้ใช้ถ่านหินรายใหญ่ที่สุดของโลกผลิตได้ 4,660 ล้านตันต่อปีในปี 2566 ซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์
ปัญหาและสาเหตุนะคะ ปัญหาคือการปล่อยก๊าซคาร์บอนและมีเทนก่อให้เกิดมลพิษต่อแหล่งน้ำ อากาศ และพื้นดินอย่างมหาศาล ซึ่งเป็นการทำอันตรายต่อชีวิตและระบบนิเวศค่ะ เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมและภัยพิบัติทางธรรมชาติ และยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน สาเหตุนะคะ เกิดจากการผลิตไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าถ่านหินและการทำเหมืองแร่ถ่านหินภายในประเทศจีนค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ โดยให้จีนนะคะลดการใช้พลังงานถ่านหินในการผลิตกระแสไฟฟ้า และลดการทำเหมืองแร่ถ่านหินลง และหันไปใช้พลังงานสะอาดที่ไม่ก่อให้เกิดฝุ่นละออง และก๊าซเรือนกระจกแทนค่ะ โดยที่จีนนะคะเริ่มหันมาใช้พลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากขึ้นแล้วค่ะ